ผู้ชมกันด้วยนะครับผม อุ้ย ก็กราบสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับผม อยู่กับผมเอกสารไมเกมมิ่งวันนี้ผม วันนี้เราอยู่ในเกมไอคูนเอ็กนะครับผม กระโดดกันเต็มเลย เดี๋ยวผมบอกว่าดูอัดคลิปแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง อัดคลิปอยู่ โอเคนะผม ตอนนี้นะผมก็ มันก็มาอยู่ใน นี่ไอคุณเอ็กซ์เนาะ เซิร์ฟนี้ไอ้เหี้ยแม่งบั๊กเว้ยคุณผู้ชม มันก็คือแบบอะไรวะ ไอ้เหี้ย บอสอะ แล้วมันตีเราไม่เข้าเว้ยเพื่อน ด้วย <laughs> ช่อง ThaiGYUT เดี๋ยวพี่โปรโมทช่องตัวเองแป๊บ GYUT 3 เป็นว่าทีวีอะ <laughs> ช่อง ThaiGYUT 3 <laughs> ดูชื่อพี่สิ เฮ้ย คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีหาอะไรมากเลย มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์เด็กครับผมนะ นี่พี่ ผมรู้สึกร้อนมากเลย เนี่ยผมก็คลิปนี้น่าจะมาคุยกันในเซิร์ฟเวอร์เหมือนเดิมนั่นแหละ อะไรนะ เงินกูหายหมด What the เดี๋ยวนะผมก็คลิปนี้มันน่าจะไม่มีหาอะไรสาระเลยนะ ไป คลิปนี้น่าจะไม่มีหาอะไรเลย ผมเล่น PG เฉยๆนะ ผม PG ผมเวลคือ 107 แต่กูผมเวล 600 อะ ฮะ ดูสีสิ ผมได้สีต้นฉบับเลยนะ ของจูโซอะ แต่มันไม่เหมือน ต้องเป็นแบบอะไรวะ เหลือง เหลืองม่วงใช่ไหม เหลืองม่วง อ้าว Developer รี shut down in the server สุดยอดจริงๆอะ เดี๋ยวจะเปิดไมค์ทำไม เฮ้ย ต่อ โอเคผู้ชม ตอนนี้ผมก็เริ่มกลับมาเซิร์ฟปกติแล้ว ตะกี้แม่ง ผมอยู่ในเซิร์ฟปกติแหละ แต่ว่าแบบคลิปตะกี้แม่ง อันอะไรวะ รีเซิร์ฟ อันนั้นแม่งรีเซิร์ฟ ทุย ไม่ใช่ โอเค โอเค อันแบบไม่ได้รีเซิร์ฟสิ รีเซิร์ฟเวอร์ เออ เป็น developer เนาะ มันรีเซิร์ฟเวอร์เนาะ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเลย แล้วก็ผมคลิปนี้น่าจะ ตอนนี้คลิป 2 นาทีแล้วอะครับ คลิป 2 นาทีแล้วอะครับ เป็นหาอะไรของกูเนี่ย โอเคนะผม คลิปนี้น่าจะไม่มีหาแล้วล่ะ มา มาจบคลิป โอเค มา มา มาจบคลิป โอเคครับผม มา มาจบคลิป เฮ้ย เหี้ย แม่งมาตั้งกูเลยเนี่ย เรียบร้อย หายไปสองคนแล้ว ไม่เว้ย เสียง Discord ของนายมันไม่ส่งมาถึงพี่เว้ย ก็คือเสียงอันนี้ของพี่อะมันจะไม่อ่านเว้ยโอเคนะผมใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามผมนะอ่ะ นี่ผมไปละ bye.